ประธานที่เคารพ และผมนายประพันธ์สุจินดาคุณครูผู้สอนกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ขอรายงานต่อท่านประธานดังต่อไปนี้ โรงเรียนพุทธิพลได้จัดให้มีกิจกรรมมอบเกียรติบัตรนักเรียนดีเด่น เป็นประจำทุกปี โดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เป็นการยกย่องนักเรียนที่ทำความดี มีความสามารถ สอง เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียน ให้นักเรียนมีความภูมิใจในการทำความดี สาม เป็นการส่งเสริมให้นักเรียนทำความดีและมีอนิยมที่ดีงาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ มีนักเรียนที่ได้รับเกียรติบัตรประเภทต่างๆ ทั้งเรียนดีประพฤติดีช่วยงานดี นักเรียนดีเด่น และนักเรียนที่กิจกรรมต่างๆ จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยสอง ราย